ตอนนี้ครับก็เดินมาถึงจัตุรัส Grand Place นะครับ หรือ Grand Place ที่เป็นจัตุรัสของกรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียมนะครับ อันนี้เป็นศาลาว่าการเมืองบรัสเซลส์หรือบรัสเซลส์ Town Hall นะครับ อันนี้ถ่ายโดยใช้เลนส์วายให้เห็น ทุกอย่างก่อนนะ จัตุรัส Grand Place ครับ วันนี้ 22 ตุลาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงครับ เดี๋ยวต่อไปจะถ่ายโดยใช้ เลนส์ปกติ อันนี้เป็นเลนส์วายนะครับ ถ่ายมุมกว้าง